สวัสดีค่ะแพรฟอร์ดพรีเมียมค่ะ วันนี้ค่ะแพรนำความพรีเมียมนะคะ มาในรูปแบบของรถยนต์ที่มีเทคโนโลยีการขับขี่อัจฉริยะนะคะ พร้อมกับสีโดดเด่นแบบนี้มาพร้อมกับอ c เซสซอรีที่จัดเต็มแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมเลยค่ะว่า วันนี้แพรนำอะไรมาฝากกันบ้าง ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ แพรอยู่กับ Ford Ranger WILDTRAK นะคะสี่คูณสอง ค่ะ มาพร้อมกับสีพิเศษเลยนะคะ เป็นสีส้มเซเบอร์ค่ะ มูลค่าของเขานะคะจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นสองพัน บาทนะคะสำหรับสีพิเศษนะ แล้วก็สำหรับสีธรรมดานะคะ ที่เป็นสีขาวสีดำสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะคะ ก็จะอยู่ในมูลค่า หนึ่งล้านสามหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นค่ะ พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะคะ เป็นการเข้าเกียร์แบบ Shift on the Fly ค่ะ คือการเข้าเกียร์แบบก้าวกระโดดเลยนะคะ สามารถขับขี่ได้ทันท่วงทีเลยนะคะ มาพร้อมกับ diff lock เฟืองท้ายไฟฟ้าด้วยนะคะ ในรุ่น สี่คูณสอง เรียกได้ว่าเป็นเจ้าเดียวเลยนะคะ ที่มี diff lock เฟืองท้ายในรุ่น สี่คูณสอง นั่นเองค่ะ ชุดแต่งเท่ๆ outstanding แบบนี้นะคะ น้องแพรจะพาไปชมรอบคันเลยนะคะเอ่อเริ่มกันที่เครื่องยนต์ของเขาก่อนเลยนะคะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า แล้วก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนั่นเอง ทบทวนอีกหนึ่งรอบแรงม้านะคะ เป็นกำลังนะคะของรถยนต์ที่สามารถใช้งานได้ค่ะ แล้วก็แรงบิดค่ะ เป็นความเร็วสูงสุดของรถยนต์นะคะ ที่ใช้ส่งกำลังของเครื่องยนต์ทำให้ออกตัวเร็วนั่นเองค่ะ โอเค ชุดแต่งบ้างนะคะ ชุดแต่งสิ่งแรกเลยนะคะ outstanding มากๆเลย นั่นก็คือกันชนหน้าของ HAMER โดดเด่นนะคะ เป็นกันชนหน้าขนาดใหญ่นะคะ เป็นรุ่น King Series เลยนะคะ สัญลักษณ์ของเขานั้นก็คือห่วงแดงโอเมก้าแบบนี้นั่นเองนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าของตัวรถยนต์อยู่แล้วนะคะ สี่ตำแหน่งติดตั้งเชื่อมต่อกับตัวกันชนหน้าให้ไว้ให้แล้วนะคะ ทั้งชิ้นแบบนี้เลยพร้อมกับไฟตัดหมอกด้วยนะคะ เป็นไฟตัดหมอกแบบ double light นะ เป็นสองตำแหน่งของไฟแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟด้านหน้านะคะ ที่เป็นไฟ แอล อี ดี นั่นเองค่ะ เป็นไฟ bi แอล อี ดี นะ ไฟ แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้จะให้ลำแสงเป็นลำกล้อง แล้วก็ให้แสงสว่างในการขับขี่มากๆเลยนะคะ ใช้พลังงานนะคะของเขาอ่ะใช้พลังงานต่ำแต่ว่าให้ประสิทธิภาพในการส่องสว่างเนี่ยสูงมากๆเลยทีเดียวค่ะ ติดตั้งนะคะครอบไฟด้านหน้าไว้ให้นะคะ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าแบบ Raptor นะคะ ตัวนี้ติดตั้งติดตั้งให้ใหม่นะคะ แล้วก็ทำสีได้โดดเด่นแล้วแต่สไตล์ของคุณลูกค้าเลย สกู๊ปทรงสูงโดดเด่นทำสี two-tone แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแพรจะพาไปชมรอบข้างด้านข้างกันต่อบ้าง เอ่อด้านข้างคิวล้อนะคะ แบบนี้เป็นแบบเงา เป็นอีกรูปแบบหนึ่งในการตกแต่งรถเลยนะคะ น้องแพทพามาดู อันนี้จะเป็นแบบเงา ส่วนมากเราจะเห็นแบบเป็นเนื้อ matte เนาะที่เป็นด้าน อันนี้ก็เป็นอีก character หนึ่งนะคะที่นำมาฝากกันนะคะ แล้วก็ยางแม็กอ่ะขออนุญาตนั่งนิดนึง ตัวนี้ติดตั้งเปลี่ยนยางแม็กใหม่นะคะ แม็กเป็นแม็กขอบ สิบหก เดิมทีรถคันนี้นะคะ รุ่น WILDTRAK จะเป็นขอบ สิบแปด นิ้ว ซึ่งปัจจุบันนะคะเป็นยางอะไหล่อยู่อยู่ท้ายรถนะคะของโรงงานอยู่แล้วนะคะ แต่คันนี้ค่ะคุณลูกค้าต้องการให้เป็นแม็กขอบ สิบหก นะคะ แล้วก็ซีรีส์ยางคันนี้นะคะจะเป็นยาง Monster ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ สองหกห้า หกสิบ แบบนี้เลยนะคะ ก็ดูสมส่วนกับตัวรถนะคะ ไม่ไม่ไม่ใหญ่ไปหรือว่าไม่ล้นไปแบบนี้นะคะ ยาง Monster เอ่อเป็นยาง เอ ที นะคะ สามารถวิ่งได้ในทุกๆสภาพถนนเลยนะคะ มาต่อกันที่เอ่ออีกหนึ่งไฮไลท์ของเจ้า WILDTRAK นะคะ ที่มาจากตัวโรงงานของเขานะคะ เขามีนี่กระจกมองข้างขนาดใหญ่ แล้วก็เป็นไฟ มีไฟเลี้ยวให้ด้านข้างพร้อมกับไฟส่องสว่างข้างตัวรถแบบนี้เลยนะคะ มาจากตัวโรงงานอยู่แล้วนะ สติกเกอร์โดดเด่นเห็นชัดเจนเลยนะคะ น้องแพรติดตั้งให้เพิ่มเติม แล้วก็ดีไซน์เนี้ยออกแบบได้ เช่นคันนี้นะคะใช้เป็นชื่อของเอ่อผู้ขับขี่เองนะคะ ก็ติดตั้งแบบนี้ให้ได้เลยนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ ราวหลังคาชิ้นนี้ค่ะจะเป็นราวหลังคาที่เป็น original ของรถ WILDTRAK อยู่แล้วนะคะ ไม่ได้ติดตั้งเพิ่มหรือไม่ได้เป็น accessory ที่แถมให้นะคะ พี่ๆก็เช็คใน checklist ได้เลยนะคะ เวลาซื้อรถกับพี่ๆเซลล์ท่านไหนนะคะ ก็เช็คได้เลยนะ จะเห็นได้ว่าด้านหลังนะคะน้องแพรวติดตั้งเปลี่ยน roll bar เหล็กให้ใหม่ เดิมทีรุ่น WILDTRAK เขาจะมีตัว sport bar อยู่แล้วที่เป็นสีดำด้านนะคะ เป็นขายาวมาจากตัวโรงงาน แต่เนี้ยคันนี้คุณลูกค้าต้องการให้ดูออฟโรดมากยิ่งขึ้นนะคะ ดูดูสมบุกสมบันแล้วก็ดูดุดันมากยิ่งขึ้นเลยให้น้องแพรวจัดเปลี่ยน ก็เลยจัดเปลี่ยนนะคะเป็น roll bar เหล็กของ HAMER เป็น roll แบบ roll bar เหล็กที่มีความแข็งแรง แล้วก็โลโก้โดดเด่นแบบนี้เลยนะคะผูกมัดจูงของได้ปกติ แล้วก็มีไฟส่องสว่างด้านท้ายตัวรถนะคะ ที่เป็นไฟเบรกด้านหลังตัวที่สามนะคะในเชื่อมต่อกับ roll bar เหล็กไว้ให้นะคะ แบบนี้เลยทั้งชิ้นนะ พร้อมกับรับประกันชุดแต่งไว้ให้ด้วยนะคะมาเดี๋ยวเรามาต่อกันด้านหลังบ้าง สำหรับด้านท้ายนะคะ อีกหนึ่งไฮไลท์นะคะ ก็คือการติดตั้งเปลี่ยนไฟท้ายใหม่นะคะ ไฟท้ายนี้จะเป็นไฟท้ายรูปตัว C เป็นโคมดำ smoke clear แบบนี้เลยนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี นะทำให้โดดเด่นชัดเจนมากๆ เวลาเราเหยียบเบรกหรือว่าตบไฟเลี้ยวนะคะรถคันข้างหลังหรือคันด้านข้างเราก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลย เบ้ารองมือเปิดเป็นรูปดาบก็ติดตั้งให้คันนี้นะคะ โลโก้ของเขานะคะจะมีใต้โลโก้จะมีกล้องนะคะ เป็นกล้องถอยจอดด้านหลังนะคะ เชื่อมต่อกับภายในที่เป็นจอมอนิเตอร์ของรถไว้ให้นะคะ กล้องจะทำมุม เก้าสิบ องศา สามารถเห็นระยะถอยจอดได้อย่างชัดเจน แล้วก็เตือนด้วยนะคะ เตือนเป็นระยะระยะในหลาย ๆ ระยะเลย ปกติเราจะเห็นแค่ระยะที่อยู่ด้านท้าย ไม่ได้เห็นระยะด้านข้างนะคะ ตัวนี้เซ็นเซอร์ตัวนี้ค่ะ เราก็จะมีระยะด้านข้างไว้เตือนพี่ๆด้วยนะคะ เวลาถอยจอดด้านหลังก็จะเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ด้านท้ายรถนะคะ มีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด สี่ตำแหน่ง ติดตั้งเชื่อมต่อพร้อมกับตัวกันชนเหล็กของ HAMER เช่นเดียวกันนะคะ ทั้งชิ้นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อไฟห่วงแดง แล้วก็ไฟ แอล อี ดี ด้านท้ายที่เป็นตัว กันชนท้ายเหล็กมาให้ด้วยนะคะ มีไฟไฟท้ายครบเลยนะคะ ด้านท้ายเนาะ จะเห็นได้ว่าด้านท้ายค่ะจะมีไฟในหลายๆหลายๆตำแหน่งที่ชัดเจน ไฟแรกก็คือไฟตรง roll bar เหล็กด้านท้ายนะคะ เป็นไฟเบรกให้เห็นชัด แล้วก็ไฟท้ายตัวใหม่น้องแพรเปลี่ยนเป็นไฟ แอล อี ดี ให้ของรถ ไฟท้ายตัวกันชนท้ายเหล็กเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะทำให้เห็นว่าจำนวนของไฟในระยะของรถมีครบตำแหน่งเลย ด้านบน รถตำแหน่งที่อื่นคันที่สองคันที่สามก็จะเห็นได้อย่างชัดเจน ไฟด้านท้ายก็เหมือนกันนะคะ ส่วนไฟของเหล็กไฟไฟกันชนท้ายเหล็กเนี่ยค่ะ ก็มีไฟ แอล อี ดี ของเขาด้วยเพื่อให้รถคันหลังจะได้รู้ว่าเรามีกันชนท้ายเหล็กจะได้กะระยะในการจอดหรือว่าการขับขี่ได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเพื่อความปลอดภัยด้วยนะคะ มาเลย รุ่นนี้นะคะเป็นฝาท้าย Easy Lift ปกติของเขาอยู่แล้วนะคะน้องแพรเปิดให้ดู เป็นฝาท้ายช่วยผ่อนแรงนะคะ แบบนี้ทำให้เราผ่อนแรงไปถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ ตัวนี้มีมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ พร้อมกับกระบะ liner ด้านหลังนะคะ ด้านกระบะของเราค่ะมีมิติความลึกนะคะ อยู่ที่ ห้าร้อยสิบเอ็ด มิลลิเมตรนะคะทำให้สามารถขนของนะคะ หรือรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งจุดสาม ตันกันเลยทีเดียวค่ะ พร้อมกับมีช่องเสียบไฟด้านหลังด้วยนะ เป็น สองร้อยสามสิบ โวลต์ ตัวนี้ไปแคมปิ้งหรือขนของอะไรต่างๆก็ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ แบบนี้เลยทั้งชิ้น น้องแพรจะพาไปดูภายในกันบ้าง มีภายในที่ดีแล้วก็หรูหรามากๆ เป็นเอกลักษณ์ของเจ้า WILDTRAK เลยทีเดียวค่ะ มาเลย ตอนนี้แพรอยู่กันที่ภายในห้องโดยสารนะคะ ภายในห้องโดยสารค่ะจะเห็นได้ว่ามีพื้นที่กว้างขวางโอ่งอ่างมากๆเลยนะคะ Headroom สบายมากๆ แล้วก็ Legroom นะคะ ไม่ติดเลยน้องแพรสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะคะ ก็สบายขับขี่ได้อย่างมั่นใจเลยอ่ะโอเค เรามาเริ่มกันที่พวงมาลัยบ้าง พวงมาลัยอย่างที่ทราบกันดีนะคะ ว่าพวงมาลัยของ Ford ทุกรุ่นเลยนะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มีน้ำหนักเบามากๆเลยนะคะ ขับขี่สะดวกสบาย แต่ว่าจะให้ความหน่วงในพวงมาลัยนะคะ เวลาเราขับขี่ด้วยความเร็วสูงนะคะ หรือว่าความเร็วมากยิ่งเท่าไหร่ค่ะ พวงมาลัยก็จะหน่วงมากขึ้นเท่านั้น เพราะว่าก็จะเป็นระบบรักษาความปลอดภัยเพิ่มเติมด้วยนะคะ คันนี้มี Cruise Control ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับพวงมาลัยค่ะ สามารถกดปุ่มตั้งค่านะคะ การขับขี่ได้จากฝั่งขวามือได้เลย ฝั่งซ้ายมือจะเป็นระบบ Entertainment ทั้งหมดนะคะ พี่ๆ โอเค แล้วก็มาที่มาต่อกันที่หน้าจอบ้างนะคะ หน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด แปด นิ้วนะคะ เป็น Sync สาม นะ รองรับการสั่งเสียงด้วยเป็นภาษาไทยด้วยนะคะ พร้อมกับสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะคะ มีช่องชาร์จ ยู เอส บี นะคะ สอง ตำแหน่งแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับคันนี้นะคะ Ford Ranger WILDTRAK สี่คูณสอง นะคะ มีระบบ Navigator ให้ด้วยนะคะ เป็นแผนที่นำทาง เอ่อ เขาจะเชื่อมต่อกับเรดาร์ของเรานะคะ แต่ว่าไม่ต้องเชื่อมต่อแอปพลิเคชันใดๆเลยนะคะ สามารถตั้งค่าปลายทางได้เลยนะคะ แล้วก็ดูจากหน้าจอแบบนี้ได้เลยนะคะ โอเค แอร์เป็นแอร์อิสระแยกซ้ายขวาปรับได้เลยนะคะ ส่วนตัวได้เลย แล้วก็ระบบรักษาความปลอดภัยของเขานะคะ มีมาให้ครบครันเลยค่ะ เป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ แล้วก็ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวของรถยนต์นะคะ พร้อมกับระบบป้องกันล้อหมุนฟรีหรือว่า อาร์ โอ เอ็ม นะคะ มาพร้อมกับถุงลมนิรภัยนะคะ ถึง หก ตำแหน่งกันเลยทีเดียวค่ะ ไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะคะ การขับขี่นะคะ เบาะเป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็มี signature ของเขานะคะ ปักเป็นสีส้มสไตล์ WILDTRAK นั่นเองค่ะระเบาะนะคะ เป็นเบาะสามารถปรับไฟฟ้าได้ถึง หก ตำแหน่งเลยนะคะ แล้วก็ปรับดุลหลังได้ถึง สอง ตำแหน่งนะคะสำหรับคู่ด้านหน้านะคะ เรียกได้ว่าภายในของห้องโดยสารนะคะ มีพื้นที่กว้างขวางหรูหรานะคะ แล้วก็ระบบรักษาความปลอดภัยครบครันเลยนะคะ พร้อมกับฟังก์ชันในการใช้งานระบบ Entertainment ก็ครบครันเช่นเดียวกันเลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้พี่ๆนะคะกำลังตัดสินใจออกรถยนต์นะคะ อยากได้ภายในที่หรูหรา พร้อมกับสมรรถนะในการขับขี่ที่ดีก็เจ้าคันนี้ได้เลยค่ะ Ford Ranger WILDTRAK ค่ะ อีกทั้งนะคะยังมีลูกกุญแจ Smart Keyless ของเรานะคะ เป็นอุปกรณ์สำคัญเลยค่ะในการเข้ารถนั่นเองค่ะ ลูกกุญแจ Smart Keyless คันนี้ของเรานะคะ ก็สามารถทำได้หลายอย่างมากๆเลยนะคะ ทั้งปลดล็อกรถนะคะ ทั้งล็อกรถนะคะ แล้วก็สามารถตั้งค่านะคะ การล็อกรถได้ถึงหลายรูปแบบเลยนะคะ นั่นหมายความว่าพี่ๆสามารถตั้งค่านะคะ ให้ปลดล็อกหนึ่งครั้งปลดล็อกเฉพาะฝั่งผู้ขับขี่เท่านั้นนะคะ ประตูอื่นบานอื่นล็อกหมดเลยนะคะในตัวนี้ช่วย save ความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เวลาพี่ๆผู้หญิงหรือว่าท่านไหนไปจอดในที่เปลี่ยวหรือที่มืดนะคะ ผู้ผู้ไม่ประสงค์ดีนะคะ อาจจะแฝงตัวอยู่บริเวณรถ พี่ๆก็ปลอดภัยได้เลยค่ะ สามารถปลดล็อกจากเพียงฝั่งผู้ขับขี่ได้อย่างประตูเดียวนะคะ โดยการตั้งค่าจากลูกกุญแจ Smart Keyless ของเรานะคะสำหรับลูกกุญแจ Smart Keyless ของเรานะคะ เป็นการใช้ระบบแบบเป็นฐานนะ เวลาถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินนะคะฐานลูกกุญแจหมดแล้วทำยังไงจะล็อกรถได้ไหมหรือปลดล็อกรถได้ไหมน้องแพรทำยังไงดีโอเคน้องแพรมี Top Secret มานะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ตรงนี้จะมีปุ่มนะคะ จะเห็นได้ว่ามีตัว texture ที่นูนขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆแค่กด กดเข้าไปในตัวนี้อ่ะกดเข้าไปอย่างนี้นะ แล้วก็เปิดมาได้เลย ตัวนี้ค่ะเขาจะเป็นระบบเป็นลูกกุญแจแบบ manual นะคะ สามารถไขไปที่กุญแจผู้ขับขี่นะคะ ประตูฝั่งห้องโดยสารนะคะ แล้วก็ไขแล้วก็เปิดแล้วก็ปลดล็อกรถได้เลยนะคะ แบบนี้นะ เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินเวลาเวลาเรา ลูกกุญแจเราแบตหมดถ่านหมด น้องแพรจะมีไว้ให้ สอง ดอกด้วยกันนั่นเองนะคะ มอบให้กับพี่ๆทุกๆท่านนะคะ พร้อมกันนี้ค่ะรถยนต์ทุกรุ่นเลยนะคะของ Ford แจ้งประกันชั้นหนึ่งไว้ให้เรียบร้อย วันที่มารับรถยนต์แล้วก็วันที่ส่งมอบด้วยนะคะ พร้อมกับประกันชุดแต่งด้วยนะคะ cover ให้หมดเลยนะคะ พี่ๆท่านไหนกำลังมองหารสนิยมในการขับขี่ที่ดี พร้อมกับอ c เซสซอรี่พรีเมียมแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อน้องแพรได้เลยนะคะยินดีดูแลบริการระดับพรีเมียมทุกเคสเลยนะคะ แล้วก็เราสามารถพูดคุยกันนะคะ ออกแบบปรึกษาการจัดไฟแนนซ์นะคะ พร้อมกับปรึกษาการตกแต่งรถยนต์นะคะ ตัวนี้พูดคุยกันได้เลยนะคะ ตามความต้องการของพี่ๆนะคะ แล้วก็โจทย์แต่ละอย่าง น้องแพรก็จะร่วมออกแบบรถดีๆเท่ๆแบบนี้ร่วมกันด้วยนะคะ ยังไงพี่ๆท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อน้องแพรได้เลยนะคะ ยินดีดูแลนะคะ แล้วก็จะตอบข้อความให้เร็วที่สุด พร้อมกับมอบข้อเสนอพิเศษสุดๆให้กับพี่ๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เราจะพบกัน อี พี ถัดไปนะคะ ฝากติดตามรับชมด้วยนะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย